รู้สึกว่าข้อมืออ่อนแรง แขนไม่มีกำลัง มือไม่มีแรงบีบแรงกำเอาตัวนี้ไปฝึกครับ Gyro Ball ลูกบอลบริหารร่างกายสำหรับบริหารมืออุ้งมือแขน ข้อมือให้แข็งแรง ใช้หลักการของแรงเหวี่ยงหมุนรอบ ลูกกลมตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า gyroscope นะใช้แรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะ นะมาพร้อมกับสายคล้องข้อมือนะเพื่อป้องกันการลื่นหลุดการใช้งานก็ง่ายๆนะนะเลื่อนลูกบอลเนี่ยนะ เป็นสปริงนะไปข้างหน้าแล้วปล่อยมือนะนี่นะครับแล้วเราก็หมุนข้อมือเนี่ยครับ นะ มันจะช่วยบริหารข้อมือให้แข็งแรงนะเพราะว่ามันจะเกิดแรงเหวี่ยงจากศูนย์กลางหนีศูนย์นะ นะทำให้เราเนี่ยนะ ต้องออกแรงกำมากขึ้นข้อมือเนี่ยมันจะเกิดการทำงานนะกล้ามเนื้อต่างๆ แขนกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อนิ้วมือมืออุ้งมือเนี่ยทำงานหมดเลย เวลาเราเล่นไปนะฮะ ยิ่งเราหมุนไวเท่าไหร่นะมันก็จะมีแรงเหวี่ยงมากขึ้นนะทำให้นะ เนี่ยนะฮะ มือเราได้ออกกำลังออกแรงนะทำให้แขนมีกำลังนะโดยเฉพาะนักกีฬาหรือว่าคนที่ต้องใช้กำลังของข้อมือเป็นประจำนะเอาตัวนี้ไปฝึกนะนี่นะฮะ มันจะมันจะล้ามันจะปวดไปหมดเลยตั้งแต่แขนนะตรงบริเวณข้อมือแล้วก็มือด้วยนะฮะทำให้แขนมีกำลังนะมือมีกำลังข้อมือแข็งแรงข้อมือยืดหยุ่น นะใครที่อยากจะได้นะ Gyro Ball ลูกบอลออกกำลังกายนะบริหารมือแขนนะให้แข็งแรง กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะซื้อไปลูกนึงเนี่ยเล่นได้ทั้งบ้านนะสนุกสนานผ่อนคลายด้วยนะเวลาเราเราหมุนข้อมือนะฮะมันจะมีแสงเห็นไหมฮะยิ่งเร็วยิ่งมีแสงมากนะฮะ แรงเหวี่ยงนี่จะแรงมากๆนะอย่าเอามือไปจับบริเวณนี้นะเพราะว่ามันเกิดความร้อนมันเสียดสีแล้วอาจจะ บาดเจ็บได้นะ คล้องแขนไว้ได้เพื่อป้องกันมันหลุดออกจากมือนะ มันจะมีแรงเหวี่ยงแรงมากๆนี่นะ เนี่ย อันตรายนะฮะอันตรายมากๆนะเราต้องระมัดระวังนะ นี่นะครับ ค่อยๆหมุนไปฝึกไปฝึกไป นะ แข็งแรงแน่นอนครับนี่นะครับ จัดไป Gyro Ball ลูกบอลออกกำลังกายถูกใจจริงๆครับ